สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเด้อบัทุกขุทุกคนสมองสบอนพบพอกันคือเก่าพี่น้องส่องน้องพายุพบพอพบพอกันยามบ่ายพี่น้องเอ้ย ห่าวพี่น้องเอ้ยคือบ่จับหอบใส่กันเลยเฮ้ยมันน้อย ทั้งหมัดเข่าทั้งปั่นเข่าทั้งค้นเข่าผู้ทางน่ะทางน่ะค้นผ้า ทั้งค้นทั้งหมัดเลยผ้ายังยันแบบว่าเขาเจ้าลูกค้าโทรมาเลยยันบ่มีเวลาค้นได้หนิยังว่าหาเวลาว่างช่วยกันโอ้ทางน่ะคนเอากันได้แล้วจะว่าจักจุ่มน้ำมัดเกี่ยวเฮาก็หยุดซะก่อนพี่น้องทางนี้คนลูกหลานเบิ่งเด้อหาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเด้อเบรกมันก็บ่อยากอยู่หาใดอืมคนทางนี้คนลูกหลานคนซอยกันคันท่านปั่นกับปั่นคันขับบ่ไหวครับครึ่งดีๆอืมคนคนเขามือแรกจักสิเป็นอะไรแหละพี่น้องมัดกับบ่ได้ใหญ่เท่าใดแน่เต้ยมาจะข้างเต้ยมีใครแน่แต่มีผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเต้ยผู้จ้าผู้เต้ยผู้ยังผู้เป็นอ้ายหมู่อืมเออฮะเออบ้าบ้าบ้าอย่าเห็นนั่นอย่าเห็นนั่นอย่าอย่าฮุบขึ้นนั่นมันยากได้บัดเวลาเขาไปปั่นนะคนเขาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออย่าไป ไอ้เจอไอ้ตาไอ้ ไอ้เจอกับไอ้กิดนั่นขับรถยังบ่ทันได้อันเฮาได้ ค่อยๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ อือ พูดพูด ใส่เวลาว่างอันที่แบบ น้อยนิด มานังหามมาได้หนูบ่ได้กบบ่จะหำ แกงหางอยู่แบบแบบนี้ จะเหม็นสะ ไทยปี
ยังหมดยัง
บ่มันเงี่ยงแห้งสุกก็บ่ต้องนั่น
บอกว่ามันเหี่ยวมันมันไหลมันก็เลยนะมันดิ้นก็ยังมือ
ปีน ห้องให้มอดซะก่อนจังอันอันนั้น มันปีนนะต้องมอดเครื่องซะก่อนที่เดี๋ยวน้ำมันดีดหัว
ย่อขึ้นเลย
ย่อพักกันย่อขึ้นเลย
น้ำมันมัน ตึงตับ
ตุ่มอยู่พี่
เออเอออันนี้ติกู
เอามันลงเลยละ รถไถปีน
กินน้ำผม
ตาโหลดไปแม่แตกแล้วบ่นั่นนะต้นนั้น
เป็นยังดอกฟ้า
เรียบร้อย
อยากจะทำแบบปลาเขา
เป็นหมอดู
ที่คันมือคุมน่ะเรียบร้อย
บ่ได้จะมีผม
บ่คะน้ามันสูง คันขึ้นพี่ขึ้นวางแก้พี่
ตักหนาบ่ปิ้นข้างหลังจากปิ้นนะ
ขึ้นขึ้น ทางแก้ขึ้นไป คันถ้าไปขึ้นเสียงนี่ลง
ยังดอกอันนั้นแบบนั้นนะเนาะ
คนเอา
พ่อ
ถอยหลังถอยหลังซะก่อน มันจะไปหนาพี่บ่
ไม่หนา
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ไม่หนามันบ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้
มันเป็นผักดีนะมันมื่นนี่
ไปถอยหลังเหรอ ไปหน้าง่ายกว่า
น้ำมันเครื่องไหล
ไปล้างก็มันก็
นี่อะขึ้นวางแงมนี่ค่อยว่า บ่ได้บ่ ไปคนมามาอ่ะฮัม อายุอายุ พาตะพืดตะพือ เออ ฮึเหียบักไรเติบ มึงเห็ดยังลูกปุบปะ ถ้าแล้วมันบดีดคน เออ อืม ตีนมันหมื่น มันลุยลุยลุยลงตี ตกใจเบิดเฮา ห้องกวากกวากแล้วมัน เห็นตอนจ้าจ้า ว่าท่านได้ถ่ายแล้วตอนนั้นมันแลนขั้วโหลดบอกว่า มอดสะก่อนมอดจักสะก่อน มอดจักสะก่อนวะ แลนน้ำ จนสั่นเบิดเฮา โอ้ย ย่านมันดีดคนกับพอแห้ง นี่ลูกล้านนี่นะนี่ หากพอเจอเป็นคนขับเนี่ยแต่ว่ามันคนทะอันแบบว่า ตีนมันมันมันหมื่นอยู่แล้วนะตีนมันบ่อยากมีห้อยหลุดนะ ตีนมันบ่อยากมีห้อยแล้วมันหมื่นมันแบบ ขี้ต้มเนาะมันถือข้างหน้าผัดข้างหน้าผัดซี่สุ่มๆง่ายลุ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 ยอ้อมอ้อมอ้อมไปตี ครึ่งได้ได้กับบออยู่แล้วจะลอยเบิด หัวใจสิวายห้องกวกกวาก มันเมื่อยเบิด โอ้ โหทางนั้นเขาเจ้าจ้างเกี่ยวเขา เอาอย่าเอาหลาย ไปไปรอดนี่ นี่ไปทางนี้ เออมีไห้นี่นี่ไปทางนี้อ้อมผู้ ออกไหมฮัมอย่าเห็ดเสียง น่ะน่ะน่ะเนี่ยเขาเสียวเสียวพี่น้องเอ้ย เสียวขนาด บอกขึ้นบอกขึ้นบอกขึ้น ข้างหน้ามันสูง ถอยถอยถอย ถอยถอยถอยแฮง เบิ่งเด้อยันมันตะลุยเด้อใส่ดีๆเด้อ โอ้ย เฮ้ยเจ้าขึ้นข้างนะบ่ได้บ่เฮ้ย เฮ้ย เจ้าขึ้นทางบักอ้ายบ่ได้บ่อันนี้มันสูงโพด เจ้าขึ้นทางบักอ้ายบ่ได้บ่ เออตอนนี้มันแห้ง โอ้ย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  เสียวขนาดพี่น้องเอ้ย เฮาย่านย่าน อืม ขณะนี้นี่แหละมันขี้ตมเนาะฝนมันน่ะก็เศร้า คือเฮาจังว่าเฮาเฮ็ดหยังอ่ะ ให้ระวัง ย่าน
เอาบัดนี้พ่อ
เออเอาบัดนี้นะพ่อแล้วแหละจะมาใหม่พ่อพ่อตอนนี้พอแล้วเอาจะให้นะพ่อ เหนื่อยเฮา จนสั่นบับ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  ไปเบิ่งอย่างไปเบิ่งอย่างไปเบิ่งเอง ต้องเบิ่งเองให้เขาเบิ่ง คนเขามือตำอิดกัน เออถอยถอยถอยเห็ดตรงตรงรถ มันหมื่นอย่าเห็ดเสียง ย่างใส่รถแล้วก็สิหิ้งกับหิ้งเนาะ ยู่เอายู่เอา วิ <laughs> อายุอายุ เด้ เชียวขนาด เราเสียงจอกมาเถอะไปลูกปะ เจ้ยนี่รอดไปทางนี้ เอาเสียงจอกมาเถอะลูก ไปก็เขาจะไปหาคนเขากับพี่น้องเอ้ย จนสั่นเบิด น่าเลยพี่น้องอยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนทุกคน